ตรงนี้นะครับเตือนเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังที่สุดเลย คือการ transfer data วันนี้หาก iPhone ก่อนหน้าของคุณเป็น iOS17 ไปแล้วเนี่ยอย่างเครื่องนี้เป็น iOS17 ไปแล้ว เครื่องนี้ทำเลยไม่ได้นะครับ มันจะกลายเป็น brick นี่คือ error ก็คือมือถือจะกลายเป็นอิฐทันที ขณะนี้นะครับ 10:45 นะครับ เช้าวันศุกร์ที่ 22 กันยายนนะครับ แรกจำหน่าย iPhone 15 Series มาแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าประเทศไทยเป็น wave แรก ปีที่ 2 ต่อเนื่องจาก iPhone 14 เดิมนะที่พอเรามี Apple Store พอเรามีศาสนสถานสำคัญแล้วเรียบร้อยของฝั่ง Apple Inc. เนี่ยก็เลยเป็น wave แรกได้นะครับ วันนี้บรรยากาศการรับน่าสนใจ เพราะว่าทีมงานแบไต๋ตัดสินใจเปลี่ยนกันหลายคนนะครับ แล้วก็ตามสไตล์เราก็คือซื้อมารีวิวเอง เราทำแบบนี้ต่อเนื่องทุกปีนะครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกอย่างที่ออกจากปากเรามันจะเป็นมุมมองลูกค้า และผมเองวันนี้นี่มารับที่โอเปอเรเตอร์นะครับ ก็เอาเป็นว่าทางเลขาส่วนตัวนะเขาจัดเครื่องให้เรียบร้อยนะ ดูแลดีทีเดียว เครื่องอยู่ในมือผมนี้นะครับ ก็ตัดสินใจเลือกเองนะครับ เพื่อจะถือต่อจาก iPhone 13 Pro นะ ก็จะไปต่อกันที่ iPhone 15 Pro สีไทเทเนียมธรรมดา เอ้ย ธรรมชาติ ส่วนของแพนสรุตนะครับที่นัดหมายกันไว้ เจ้าตัวก็ต้องการ iPhone 15 Pro ไทเทเนียมขาว
นี่นะครับผมมารับเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro สีขาว White Titanium นะครับความจุนี้เรื่องมาเป็น 256 กิกครับผม
ส่วนบก.เอกพลนะครับก็จะไปสุดกันที่ iPhone 15 Pro Max ไทเทเนียมสีน้ำเงินนะครับก็ไปรับที่ Apple Store เลยนะครับบรรยากาศวันนี้นะการรับเครื่องนะครับทีมงานแบไต๋ส่งกล้องไปหลายจุดนะครับอย่า True กับ DTAC แน่นอนจัดด้วยกันนะครับก็ walk in ได้นะครับอันนี้เขาประกาศเชิญชวนเลยใครที่ไม่ได้จองไว้ก็ไม่ต้องเดือดร้อนอะไร ไม่ต้องรู้สึกเครียดนะครับว่าโอ้ยวันศุกร์ที่แล้วจองไม่ทันนะครับเอาจริงศุกร์ที่แล้วเนี่ยเครื่องมีน้อยนะกดจองกันแป๊บๆชั่วโมงเดียวหมดนะฮะส่วนจุดที่ผมมานะครับก็จัดการแถวได้ค่อนข้างดี เอาเป็นว่าฝั่งโอเปอเรเตอร์ผมคิดว่าไม่มีปัญหานะครับก็คือทุกๆค่ายมีประสบการณ์ในการจัดงานนัดรับอยู่แล้วนะครับจะมีปัญหาก็ Apple Store นี่แหละครับแน่นเลยเพราะว่าจองคิวกันไว้แต่ปรากฏว่า run คิวได้ช้ากว่าเวลาจริงนะครับก็เลยทำให้เกิดแถวสะสมค่อนข้างยาวนะวันนี้เราจะ unbox กันจากความรู้สึกลูกค้านะครับแต่แน่นอนคลิปนี้แบไต๋ก็มีลูกค้าเหมือนกันคลิปนี้แบไต๋มีผู้สนับสนุนด้วยวู้เปลี่ยน iPhone เครื่องใหม่เลือกใช้เคสและฟิล์ม Ablemen สัมผัสการปกป้องขั้นกว่าด้วยฟิล์มกระจกตัวท็อปคุณภาพเดียวกันกับหน้าจอ iPhone ซื้อได้ทั้งเว็บ Ablemen และร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ พิเศษสำหรับผู้ติดตามช่องแบไต๋ให้ใส่โค้ด BTIP15 เพื่อรับส่วนลด 100 บาท ผ่านเว็บไซต์นี้เลย ablemenbrand.com/iphone-15 เราลงลิงก์ไว้ให้แล้วในแคปชั่นนี้ครับ ซึ่ง iPhone 15 Pro Max นี้เมื่อเราเห็นสเปคนี่ บริษัทก็เลยตั้งใจซื้อมาใช้ในงาน Production เลยครับ เพราะว่ามันสามารถถ่ายวิดีโอแบบ log file ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบ Academy Color Encoding System เอาเป็นว่างานแบบ Professional อ่ะ แบไต๋ก็ไม่ได้หวังใจจะใช้ความเป็นโทรศัพท์ของมันหรอกครับ แต่จะใช้กล้องทดสอบการถ่ายทำงานในรูปแบบมืออาชีพต่อไป เตรียมไปใช้งานถึกๆ แบบนี้ก็ต้องติดฟิล์มสิครับ ก็จัด Ablemen 3D Corning Gorilla Glass โอ้โห ชื่อชั้นนี้ก็เทียบชั้นกับกระจกของตัวเครื่องได้เลย ทั้งนี้นะครับ ฟิล์มกระจกของ Ablemen 3D Corning Gorilla Glass นี่ลงโค้งถึงขอบเครื่องนะครับ แบรนด์เขาเคลมว่ารองรับแรงกระแทกจากตุ้มเหล็ก 64 กรัม สูงสุดแกว่งมาจากระยะ 3 เมตรได้โดยไม่แตก โอ้โห ฟิล์มกระจกนี้ราคา 1,590 บาท รับประกัน 1 ปี ก็คือเปลี่ยนได้ฟรี 1 ครั้งถ้าแตกร้าวครับ ส่วนถ้าต้องการฟิล์มกระจกที่เทพกว่านี้ Ablemen ก็มีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือ Crystal Clear Glass กระจกเกรดเดียวกันกับที่ใช้ในเครื่องบินรบครับ ว้าว แล้วก็ประกันให้มากถึง 5 ปี อันนี้ราคาสูงหน่อย 2,590 บาท ใครจะซื้ออย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดของแบไต๋นะครับ อ้าว BTIP 15 กล่องเอาแกะกันเลยครับปึ๊บเอามาก็ปกติดี มุกเดิมนะ มุกเดิมทุกอย่างก็คือ mark หัวท้ายด้วยกระดาษนะครับ ก็เป็นกระดาษและไม่ได้เป็นลักษณะของพลาสติกสติกเกอร์นะครับ เป็นกระดาษ แล้วก็ซีลไม่ต้อง โอ้ ตรงนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรหุ้มมา อันนี้เป็น โอเค อันนี้มีส่วนผสมพลาสติกมานะครับ ก็เป็นลักษณะสติกเกอร์ที่เอาไว้ดูดได้กับตัวกระจก อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่จะต้องอ้างอิงการรีไซเคิลสักอย่างผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็ต้องอธิบายเสริมนะครับว่าตัวพลาสติกแผ่นนี้นะครับนะแม้ว่าด้านนี้จะดูเป็นกระดาษ แต่ว่าด้านนี้เป็นพลาสติกเนี่ยยังไงรีไซเคิลไม่ได้นะครับ เนื่องจากมัน attach มา มันรีดทับกันมาแล้ว เวลาทิ้งก็ต้องทิ้งเป็นลักษณะเดียวกันกับกระดาษ thermal แบบนี้นะฮะเพราะว่ามันเป็นกระดาษที่รีไซเคิลไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เผาเป็นพลังงานอย่างเดียวฮะ แต่ว่าบ้านเรายังใช้ฝังกลบอยู่นะครับ อันนี้ก็จะได้แจ้งให้ทราบว่าวิธีการจัดการขยะในแต่ละที่ไม่เหมือนกันด้วย นี่แล้วก็สายถักนะครับ สายถัก USB-C นะครับ USB-C
2.0
2.0 ว้าความเร็วเท่า Lightning ทุยนะครับ นี่แล้วก็มีเท่านี้ปกตินะฮะ
หัวชาร์จไม่มีมาครับหัวชาร์จ
หัวชาร์จไม่มีมานานแล้ว นี่นะ แล้วก็ตรงนี้มี bumper มานิดนึง เพื่อก็เป็นกระดาษงานกระดาษใช้ได้ฮะ โอเค กล่องผ่านนะ กล่องผ่าน กล่องทำได้ดีนะ อ่ะ แล้วก็ไทเทเนียม feeling จับ ก็ดูแข็งแรงดีนะ ดูยังไงไทเทเนียมเนี่ย Apple เขาเลือกใช้เกรด 5 นะครับ ซึ่งผมไปสำรวจมาว่ามันมีหน่วยงานมาตรฐานของสหรัฐอเมริกา เขาชื่อว่า ASTM International อันนี้ก็เคยคอยกำหนด standard ของเนี่ยผลิตภัณฑ์ ทีนี้ประเภทของไทเทเนียมไปดูจากชาร์จเนี่ย มันมีเกรดทั้งหมด 38 นะฮะ อันนี้เพิ่งเกรด 5 เอง ฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นมุกสำหรับ Apple ในปีต่อๆไป ปีหน้า iPhone 16 เกรด 6
เหมือนส่งลูกเรียน
เกรด 7 เกรด 8 เหมือนส่งลูกเรียนหนังสือ กว่าจะจบนี่เกรด 38 เลยนะ เล่นได้อีกยาวอีกหลายปี เอาเป็นว่ามันมีเหตุผลฮะ เกรด 5 เนี่ยมันเป็นไทเทเนียมผสมในเกรดที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เนื่องจากว่ามันแข็งแรงได้มากกว่าไทเทเนียมบริสุทธิ์คือคุณต้องเข้าใจหลาย ๆ อย่าง เอาไทเทเนียมจริงมามันจะไม่แข็งแบบนี้ใช่ไหมมันต้องผสม พอเป็นเกรด 5 เขาก็ว่าทนทานการกัดกร่อนนะได้ดีก็จะ test ว่าสู้เหงื่อคนเราไหวไหมนะครับ ยังไงผมจะถือใช้โดยที่ไม่ใส่เคสเลย ของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองถือใช้ดูด้วยเหงื่อไทย แต่ว่าถ้าเป็นเหงื่อนอกหรือเหงื่อ international นะครับต้องไปดูที่ Apple Park นะครับ มีภาพถ่ายออกมานักข่าวนี่แหละไปถ่ายกันก็คือ มารุมมาตุ้มลุม iPhone 15 ไทเทเนียมกันใช่ไหมครับ แล้วก็กลายเป็นว่าเหงื่อจากหลาย ๆ มือ พอมาจับรวมกันมันก็ดูแบบที่เห็นตอนนี้นะครับโอเค ตอนนี้ถ้าที่มอง มันก็ยังไม่ได้ติดอะไรมากนะถ้าที่ผมจับเนี่ย
น้ำหนักเป็นไงพี่สัมผัสแรก
เบาลงก็ นิดนึงอ่ะ คือถ้าตามสเปค iPhone ล่าสุด 187 กรัม iPhone 13 มัน 203 กรัม ก็หายไป 16 กรัม สายถักเอาจริงก็สวยดีนะ นี่เอาแกะสายดูแล้วกันนะฮะ USB-C จริง ๆ ที่มีปลายเป็น Lightning เว้ยล้อเล่น อันนี้สายเมาส์ นี่ของเขาก็ USB-C สองด้านสองด้าน ถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> หยอกหยอกหยอก แต่ว่าสวยไม่เท่า Nothing Phone นะ Nothing Phone ทำสวยกว่า แต่ว่าถ้าในแง่ของความอึดถึกทนนะเราก็คาดหวังว่ามันจะดีกว่าไอ้สายแบบยุคเดิมมาสายยางอ่ะที่หัวมันจะขาดล่องแร่งเสมอนะครับ คือ USB-C เนี่ยตามสเปคของ iPhone 15 Pro ขึ้นไปเนี่ยตัว USB-C เนี่ยเป็น 3.1 Gen 2 แปลว่าอะไร speed ในการส่งผ่านจริงๆ คุณจะวิ่งได้ถึง 10 กิกะบิตต่อวินาทีนะครับ ก็คือคุณส่งภาพใหญ่ๆ log ไฟล์ RAW ไฟล์ ไฟล์ 4K 60 เฟรมอะไรเงี้ย AirDrop เนี่ยมันจะช้าก็เอาสายลากไปเนี่ยมันต้องไว ทีนี้สายที่แถม speed เดียวกับ Lightning 480 เมก ถ้าอยากจะได้ 10 กิกะบิตจริงๆ Apple ขายฮะ Apple จะวางขายสาย USB-C ในแบบ speed สูงในราคา 2,490 บาท ก็คือเป็น Thunderbolt 4 USB-C Pro ความยาว 1 เมตรนะครับ ก็ลองหา USB-C 10 กิกะบิตจากแบรนด์จีนแล้วกันนะครับ Shopee Lazada น่าจะช่วยท่านได้นะครับ ในราคาหลักร้อยก็มีขายกันอยู่แต่ผมเติมอีกนิดนึงเพื่อความแฟร์ สาย USB-C ที่ speed ต่ำ สาย Android ก็ทำหมายก็เวลาแถมก็จะแถม speed ต่ำ ก็เป็นวิธีการลดต้นทุนในการผลิต หน้าจอ setup ปรากฏขึ้นนะครับ เตือนเรื่อง brick กันนิดนึงนะครับ ก็คือมือถือจะกลายเป็นอิฐทันที หากคุณใช้การ transfer data ผ่าน iPhone ใหม่นะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยApple ก็จะฉลาดตรงนี้ อันนี้ถือว่าดีนะ พอมัน detect กับอุปกรณ์ iOS ด้วยกันเนี่ย มันก็จะบอกเลยว่า Set up new iPhone ใช่ไหม พอเรากดตึ้ง มันก็จะปรากฏลูก sphere มาให้เราสแกนถ่ายโอนข้อมูล แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมนะครับ บรรณาธิการเทคนิคแบไต๋เราขึ้นหน้าเพจไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังที่สุดเลย คือการ transfer data วันนี้หาก iPhone ก่อนหน้าของคุณเป็น iOS17 ไปแล้วเนี่ยอย่างเครื่องนี้เป็น iOS17 ไปแล้ว เครื่องนี้ทำเลยไม่ได้นะครับ มันจะกลายเป็น brick นี่คือ error ก็คือฝั่ง Apple เนี่ย จะต้องให้เราเนี่ยใช้ตัวนี้และอัปเกรดก่อน ตรงนี้นะครับเตือนเลยนะครับ ถ้าฝั่งคุณเป็น iOS17 มาก่อนนี่ของผมนี่ iOS17 แล้วนะครับ และผม set get start และผมเลือกการโอนข้อมูลด้วย transfer data วางข้างกันแบบนี้ เครื่อง iPhone ใหม่จะกลายเป็น brick ทันที เนื่องจากว่ามันยังไม่ได้ถูกอัพเป็น iOS17 มันต้องเปิดใช้แล้วไปอัพเป็น iOS17 ก่อน แต่กรณีนี้จะไม่มีปัญหาถ้าคุณ backup ผ่าน iCloud นะครับ
อีกหนึ่งรายงานนะครับ iCloud Photo วันนี้คิวค่อนข้างยาวนะฮะ จะอัพผ่าน iCloud ก็ต้องใช้เวลากันนิดหนึ่งเพราะว่าดูนะฮะ วันนี้คงเป็นวัน เรียกว่าจตุรงค์สันนิบาต iCloud ฮะ โอ้ มันนานมาก ๆ เลย นี่ลดลงมาแล้วนะ จากตอนแรกที่รออยู่เป็นชั่วโมง
คุณผู้ชมครับ มีอีกหนึ่งความน่ารำคาญหนึ่งก็คือเนี่ยฮะการถามไม่จบสิ้นของ Setup Cellular นะครับ ปกติระบบนี้มันน่าจะฉลาดมาก ๆ และดูดีมาก ๆ เลยกับแง่ว่าเรา transfer eSIM เดิมจาก iPhone ตัวหลักใช่ไหมครับ แล้วก็เข้ามาในเครื่อง ครั้งนี้เป็นการกดครั้งที่ 6 ของผมฮะ คือมันถามไปทั้งหมด 6 ครั้งแล้ว แล้วก็ผ่าน Security Code ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็น one time password นะฮะผมโชว์ได้ 087 โอเค นี่นะฮะ แล้วมันก็จะพยายาม transfer eSIM มาให้ในที่นี้ผมก็มีอยู่ 2 เบอร์ แล้วก็ดึงเบอร์มา transfer number นะครับ นี่ เราต้องยอมรับว่า ประสบการณ์นี้ไม่ค่อย smooth ฮะ สุดท้าย connection fail จริง ๆ เห็นไหมฮะ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้องเริ่มทำใหม่เป็นครั้งที่ 7 นะครับ ไม่ง่ายนะครับ
เอาพอแค่นี้แล้วกัน ผม คิดว่า แบไต๋จะไม่รีวิวอะไรนอกเหนือไปจากนี้แล้ว จนกว่าเราจะพบกันใหม่อีก 1 เดือนสำหรับเรื่อง iPhone นะครับ อ้าวเท่านี้ก่อนนะ ลาไปก่อน